ไปไปไป ไปกินหญ้าเด้อไป กินหญ้าลูกไปไปไป ไปพุ่นพุ่น ไป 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 ไปพุ่นพุ่นพุ่นไปกินหญ้าพุ่น ไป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  ไปไปป่าหญ้าตรงนู้นไป ไป ไปไป ไปเร็วๆ หมดจากขอทางสิไปได้บ้าน ไปไปไปทางพุ่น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  ไปทางโน้นทางโน้น ไปทางพุ่น โอ้ไปได้บ้าน วันนี้ก็ไล่ยากแต่ว่า ไล่ไปก็บ่ไปบ้าน แอะพี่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 แอะพี่แล้ว มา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 เพียหนทางออก ที่ป่าหญ้าตรงนี้ลูก ทางนี้เร็ว มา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  มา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  มาเร็ว มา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 หาแม่แล้วลูก มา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  มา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  ทางนี้ทางนี้ มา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 เออ เออไปไปโอ้ยเก่งยังเลยแม่ มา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  มาลูกมาเร็ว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  มามาเอ๊ะมาเร็ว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  มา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  เร็ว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 ออกมาเร็ว เอ๊ะมาเร็ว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 ลูก บัวจักทางไปเถอะเนาะบ้าน ไปไปไป ไปทางมันทางเปิดทางแล้วไป เออไปไปไป หามือก็แล่นออกไปโหลดเด้ วันนี้โมจะหอดทางมาไป ไปไปไป ไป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  ไป ไปไปไป ไปเร็ว ไปไปป่าหญ้าลูกไปหาหญ้าไปเร็ว ไป ไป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  ยามแรงเขามาขอกันเองเด้แต่ว่ายามเช้ายังยากยังน้อยอยู่ เออไปไปไป ไปไปไปเออไปกินหญ้าเออไปไปไป ป้าหญ้า เต็มอยู่ มาแม่ต้นมาแม่แม่เอ๊มาแม่ มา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  ไปเอาเจนี่คอน เจนี่คอนไป เสียงนกห้อง กุ๊กกู้กุ๊กกู้ไปไป ไปนี่คอนไป ตัวผูไปไป ไปไปกินหญ้าไปลูกไป ไป นี่โมยากตัวนี้ โมยากขนาดเลย พ่อพันธุ์ ไม่ยอมไป